มันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ข้อยกะเลยมา ข้าวก็งามอยู่ค่ะพี่น้อง ปีนี้ข้าวงามเติบค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ฝนก็เซาตกแล้วค่ะ จ้า พี่น้อง ก็เลยพาเพื่อนๆเอาบรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่คือบรรยากาศ ข้าวก็งามอยู่ค่ะพี่น้อง ปีนี้ข้าวงามเติบค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ฝนก็เซาตกแล้วค่ะ ไฮ่นาน่ะ บักกว้างบักขวางก็หว่านเอาบ่ได้ดำค่ะ คันสิมามัวเมาก้มดำอยู่นี่นะบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะพี่น้อง พอได้เก็บได้เกี่ยวบ่เนาะเพื่อนๆเนาะ เอา บ่งามปานใดดอกค่ะ มันนาโนนค่ะพี่น้อง มันเป็นนาโนนจ้า กะสิบ่แต่เช้าๆจั่งซี้ล่ะค่ะ ข้าวข้อยกะพอใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วละ แต่เงินกะบ่ทันมีค่ะพี่น้อง บ่งามปานใดดอกค่ะ มันนาโนนค่ะพี่น้อง มันเป็นนาโนนจ้า กะสิบ่ อ่ะ อันแล้วแต่สิตั้งชื่อดอก อ่ะ อันแล้วแต่สิตั้งชื่อดอกจ้า พี่น้อง ก็เลยพาเพื่อนๆเอาบรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่คือบรรยากาศ ข้อยก็เลยมาชมท่งไฮ่ท่งนานี่แหละ เอาบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เพื่อนๆชมค่ะ มื้อนี้ข้อยพักยางค่ะ มื้อนี้ข้อยบ่ได้กรีด มื้อนี้เขาเอิ้นให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ ท่งไฮ่ท่งนายามมื้อเช้าจ้า มื้อนี้เป็นสีครึ้มๆค่ะพี่น้อง ว่าแต่มันมีน้ำมาเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่ว่าเพิ่นดอก ได้ยินชื่อแล้วข้อยก็อยากหัวซั่นดอกว่า มันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ข้อยกะเลยมาแต่เช้าๆจั่งซี้ล่ะค่ะ ข้าวข้อยกะพอใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วละ แต่เงินกะบ่ทันมีค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ขอแต่ให้ได้กิน ซุมื้อนี่ขอแต่ให้ได้กินค่ะ อย่าคิดที่ว่าอยากเฮ็ดไปค้าไปขายนั่น จ้า พี่น้อง ก็เลยพาเพื่อนๆเอาบรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่คือบรรยากาศทุ่งนานาข้อยนี่ล่ะ กะสิพอได้เก็บได้เล็มได้เกี่ยวอยู่ดอกเนาะเพื่อนๆ ไฮ่นาน่ะ บักกว้างบักขวางกะหว่านเอาบ่ได้ดำค่ะ คันสิมามัวเมาก้มดำอยู่นี่น่ะบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะพี่น้อง เพราะว่าเศรษฐกิจซุมื้อนี้มันบ่คือแต่ก่อนค่ะ ข้อยก็ต้องเข้ามากรีดมันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ข้อยกะเลยมา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยามมื้อเช้าค่ะ ข้อยพาเพื่อนๆมาชมท้องทุ่ง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาค่ะพี่น้องค่ะ อันแล้วแต่สิตั้งชื่อดอก ไฮ่นาน่ะ บักกว้างบักขวางกะหว่านเอาบ่ได้ดำค่ะ คันสิมามัวเมาก้มดำอยู่นี่น่ะบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะพี่น้อง เพราะว่าเศรษฐกิจซุมื้อนี้มันบ่คือแต่ก่อนค่ะ ข้อยก็ต้องเข้ามากรีด ควายก็ว่า โอ้ มันซ้า ซ้าต่อมาได้รถอีแต๊ก รถอีแต๊ก พัดว่ามันซ้าอีก ซุมื้อนี่เอารถไถใหญ่ค่ะ ซุอันนั้นน่ะ โอ้ย เว้ายากเนาะ อันชื่อพายุกะ ซุมื้อนี่ตั้งชื่อเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน คิดอยากเว้าอิหยังกะเว้าเนาะ เฮ้อ ทุ่งนานาข้อยนี่ล่ะ กะสิพอได้เก็บได้เล็มได้เกี่ยวอยู่ดอกเนาะเพื่อนๆ ค่ะพี่น้อง ขอแต่ให้ได้กิน ซุมื้อนี่ขอแต่ให้ได้กินค่ะ อย่าคิดที่ว่าอยากเฮ็ดไปค้าไปขายนั่น บ่งามปานใดดอกค่ะ มันนาโนนค่ะพี่น้อง มันเป็นนาโนนจ้า กะสิบ่ ข้อยก็เลยมาเลาะเบิ่งนี่ล่ะค่ะ เลาะเบิ่งทุ่งนา ไฮ่นาน่ะ บักกว้างบักขวางกะหว่านเอาบ่ได้ดำค่ะ คันสิมามัวเมาก้มดำอยู่นี่น่ะบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยามมื้อเช้าค่ะ ข้อยพาเพื่อนๆมาชมท้องทุ่ง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาค่ะพี่น้องค่ะ ตังก็ยังไม่มีค่ะ ไฮ่นาน่ะ บักกว้างบักขวางกะหว่านเอาบ่ได้ดำค่ะ คันสิมามัวเมาก้มดำอยู่นี่น่ะบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะพี่น้อง พอได้กินได้อยากนี่ก็พอดอกค่ะ ซุมื้อนี่เฮ็ดนาน่ะ มันทุนหลายค่ะ อย่าคิดที่อยากเฮ็ดอยากขาย มันบ่คุ้มทุน ไฮ่นาน่ะ บักกว้างบักขวางกะหว่านเอาบ่ได้ดำค่ะ คันสิมามัวเมาก้มดำอยู่นี่น่ะบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะพี่น้อง เพราะบ่งามปานใดดอกค่ะ มันนาโนนค่ะพี่น้อง มันเป็นนาโนนจ้า กะสิบ่พอได้เก็บได้เกี่ยวบ่เนาะเพื่อนๆเนาะเอามันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ข่อยกะ เลยมาพอได้ เก็บได้เกี่ยวบ่เนาะเพื่อนๆเนาะเอาแต่เช้าๆจังซี่ล่ะค่ะ เขาข่อยกะพอ ใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วละ แต่เงินกับพ่ท่านมีค่ะพี่น้องอากาศทุ่งนาหน้าข่อยเด้อค่ะนี่นะ หน้าข่อยจ้า บรรยากาศทุ่งนายามมื้อเช้าค่ะมื้อนี้ฟ้าครึมๆนี่ เขาก็งามอยู่ค่ะพี่น้อง ปีนี้ เขางามเติบค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ฝนก็เซาตกแล้วค่ะมื้อนี้อ้าวก้าวหน้าล้ำหน้าไปเรื่อยเนาะ เครื่องไม้เครื่องมือทำเกษตรกรนี่เนาะพี่น้องเนาะ อ้าวมันก็ตามไปตามอันสมัย อาตังก็ยังไม่มีค่ะ ทุนมันสูง ราคามันต่ำค่ะ พี่น้อง มันกะ คือจังว่าล่ะเนาะซุมื้อนี่มันเฮ็ดงานว่าแต่มันมีน้ำมาเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่ว่าเพิ่นดอก ได้ยินชื่อแล้วข้อยก็อยากหัวซั่นดอกว่า พ่อได้กินได้อยากนี่ก็พอดอกค่ะซุมื้อนี่เฮ็ดนาน่ะ มันทุนหลายค่ะอย่าคิดที่อยากเฮ็ดอยากขาย มันบ่คุ้มทุนอันนั้นน่ะโอ้ยเว้ายากเนาะ อันชื่อพายุกะซุมื้อนี่ตั้งชื่อเว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดน คิดอยากเว้าอีหยังกะเว้าเนาะฮะ เอาบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เพื่อนๆชมค่ะ มื้อนี้ข่อยพักยางค่ะมื้อนี้ข่อยบ่ได้กรีดมื้อนี้ เขาเอิ้นจ้าพี่น้อง ก็เลยพาเพื่อนๆเอาบรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่คือบรรยากาศเอา ซุมื้อนี่นาเท่าใดไรก็เฮ็ด2-3มื้อก็แล้วเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัยค่ะแต่ก่อนเอาควายเอา ซุมื้อนี่นาเท่าใดไรก็เฮ็ด2-3มื้อก็แล้วเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัยค่ะแต่ก่อนเอาควายอันนั้นน่ะโอ้ยเว้ายากเนาะ อันชื่อพายุกะซุมื้อนี่ตั้งชื่อเว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดน คิดอยากเว้าอีหยังกะเว้าเนาะฮะอันนั้นน่ะโอ้ยเว้ายากเนาะ อันชื่อพายุกะซุมื้อนี่ตั้งชื่อเว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดน คิดอยากเว้าอีหยังกะเว้าเนาะฮะ เขาก็งามอยู่ค่ะพี่น้องปีนี้ เขางามเติบค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ฝนก็เซาตกแล้วค่ะแต่เช้าๆจังซี่ล่ะค่ะ เขาข่อยกะพอ ใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วละ แต่เงินกับพ่ท่านมีค่ะพี่น้องอากาศทุ่งนาหน้าข่อยเด้อค่ะนี่นะ หน้าข่อยจ้า บรรยากาศทุ่งนายามมื้อเช้าค่ะมื้อนี้ฟ้าครึมๆนี่พักมีดค่ะมื้อนี้ข่อยพักมีดไว้มื้อนึงค่ะ ข่อยก็เลยได้พาเพื่อนๆออกมาชมทุ่งยามมื้อแลงยามมื้อเช้าค่ะไอ้หน้าน่ะบักกว้างบักขวางก็หว่านเอาบ่ได้ดำค่ะ คันสิมามัวเมาก้มดำอยู่นี่นะบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะพี่น้อง เพราะ เอาบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เพื่อนๆชมค่ะ มื้อนี้ข่อยพักยางค่ะมื้อนี้ข่อยบ่ได้กรีดมื้อนี้ เขาเอิ้นแหน่จักหน่อยค่ะ แต่ก็คือสิบ่ตกดอกมื้อนี้ เพราะว่าพายุเพิ่นออกไปแล้ว ค่ะเองี้อะเงอะค่ะ ออกไปแล้วค่ะ มื้อนี้ฟ้าสีเปิดๆแหน่จักหน่อยค่ะ พี่น้อง ฟ้าก็สีเปิดๆแหน่จักหน่อยแล้ว อาตังก็ยังไม่มีค่ะ พักมีดค่ะมื้อนี้ข่อยพักมีดไว้มื้อหนึ่งค่ะ ข่อยก็เลยได้ พาเพื่อนๆออกมาชมทุ่งยามมื้อแลงยามมื้อเช้าค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจซุมื้อนี้มันบ่คือแต่ก่อนค่ะ